Project 3D Look at me โอเคนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับที่ไทเกอร์อยากจะให้น้องๆเข้าไปเล่นเกมในแผ่น CD-ROM นะครับโดยที่ ข้อที่ 1 Think back, point and say the words that have the same vowel sound as A in draw โอเคนะครับ ก็คือให้น้องๆเลือกคำศัพท์ ที่มีเสียงสระ ของตัว A คล้ายกับคำว่า draw นั่นเองนะครับพร้อมแล้วน้องๆไปเล่นเกมกันเลยนะครับ โอเคต่อไปนะครับเมื่อกี้เราเล่นเกม เสียงสระของตัว A ออกเสียงคล้ายๆคำว่า draw ต่อไป A เนี่ยสามารถออกเสียงเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะครับอย่างเช่นคำว่า cat ที่แปลว่าแมวต่อไปพี่ไทเกอร์อยากจะให้น้องๆเลือกคำศัพท์นะครับที่ A เนี่ยออกเสียงคล้ายๆกับ A เนี่ยออกเสียงคล้ายๆกับคำว่า cat นะครับ พร้อมแล้วไปเล่นเกม พร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยครับ ต่อไปกิจกรรมที่ 2 read and match point and say โอเคสำหรับกิจกรรมนี้นะครับน้องๆจะเห็น ภาพด้านขวามือจะเป็นบทสนทนานะครับเป็นประโยคสนทนาแล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นประโยคที่กำหนดให้นะครับก็ให้น้องๆนะครับลาก ประโยคนะครับมาเติมลงในช่องว่างโอเคนะครับ เพื่อทำให้ประโยคนี้สมบูรณ์ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยครับ ต่อไป กิจกรรมที่ 4 IT Time นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ Look at the words on the keyboard, listen and repeat. What are these words in Thai? ในรูปภาพแล้วก็คำที่กำหนดให้นะครับให้น้องๆลองนึกดูว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวพี่ไทเกอร์จะพาอ่านในแต่ละปุ่มนี้ละกันนะครับ Number one คือ insert คือปุ่มแทรกนั่นเองนะครับ Number two home ปุ่ม home นะครับ Number three number lock Number four delete แปลว่าลบเนาะแล้วก็ number five end โอเคนะครับ มาดู Project 4A at the hospital นะครับ ก็คือสำหรับบทนี้นะครับน้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ ที่ใช้ใน เกี่ยวกับคำศัพท์ที่ใช้บอกอาการ ผิดปกติต่างๆ เช่นเวลาเราไม่สบายปวดหัวปวดฟันอย่างนี้นะครับ น้องๆสามารถที่จะบอกคุณครูหรือว่าบอกคุณหมอเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ โอเค ต่อไปกิจกรรมที่1นะครับ ก็คือ chant I don't feel well นะครับ I don't feel well หมายความว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยคำว่าไม่ค่อยดีในที่นี้หมายถึงรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวปวดหัวตัวร้อนอะไรประมาณนี้นะครับ เราใช้คำว่า I don't feel well โอเคนะครับ โอเค ต่อไปนะครับกิจกรรม A พี่ไทเกอร์อยากจะให้น้องๆดูรูปภาพที่กำหนดให้แล้วก็บทสนทนาตาม chant ที่พี่ไทเกอร์จะเปิดให้ฟังเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวไปฟัง chant กันก่อนเลยนะครับ พร้อมแล้วไปเลยครับ โอเค จบแล้วนะครับสำหรับ chant เรื่อง I don't feel well นะครับ เป็นเด็กผู้หญิงไปพบคุณหมอนะครับ แล้วก็ได้รับคำปรึกษาจากคุณหมอมานะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู activity B นะครับ โจทย์มีอยู่ว่า guess the meanings of these sentences ก็คือให้น้องๆลองเดาความหมายของประโยคที่กำหนดให้มานะครับ Use the picture to help you โดยที่น้องๆสามารถที่จะใช้รูปภาพที่กำหนดให้ ตรงเนี้ยนะครับ ในการตรงนี้นะครับในการที่จะช่วยในการเดาความหมายโอเค เรามาดูประโยคแรกเลยนะครับ I don't feel well โอเคคือแปลว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวนะครับ What's the matter เกิดอะไรขึ้นเวลาเราถามเพื่อนๆหรือว่าเวลาคุณหมอถามเราว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นล่ะอะไรประมาณนี้นะครับคุณหมอจะบอกว่า What's the matter โอเคนะครับต่อไป I have a cold I have a cold แปลว่าฉันเป็นหวัดฉันไม่สบายโอเคนะครับหรือ I am ill ill นะครับแปลคำนี้แปลว่าป่วยหรือไม่สบายเหมือนกันนะครับคำว่า a cold แปลว่าเป็นหวัดโอเคนะครับ ต่อไปคำสุดท้ายคือ take this คำสุดท้ายคือ take these pills ครับ pills แปลว่ายานะครับยาที่เป็นเม็ดๆเราเรียกว่า pills โอเคนะครับ ต่อไป activity ที่ 2 นะครับ chat and match A นะครับ look at the picture ดูรูปภาพที่กำหนดให้นะครับ match the students A to D to the sentences 1 to 4 ให้น้องๆนะครับ จับคู่ ระหว่างรูปภาพของเด็กชายที่กำหนด ระหว่างรูปภาพของ เด็กๆทั้ง 4 คนนะครับ กับอาการนะครับ อาการไม่สบายที่เขาเป็นอยู่นะครับ คืออาการที่ 1 2 3 และ 4 โอเคนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาจับคู่พร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค อาจารย์ถามว่า What's the matter? หนูๆเป็นอะไรคะ เด็กผู้ชายคนที่หนึ่งชื่อว่าเคนเคนเขาเป็นอะไรเอ่ย เขาปวดหัวใช่ไหมครับ ปวดหัวภาษาอังกฤษก็คือ I have a headache นะครับ โอเค I have a headache โยงมาเลยแล้วกันนะครับ ต่อไป B ชื่อว่าน้องแท็บนะครับ น้องแท็บ น้องแท็บนี่เขาเป็นอะไรเอ่ย ดูรูปภาพแล้วเขาปวดฟันแน่นอน ปวดฟันภาษาอังกฤษก็คือ tooth ก็คือ toothache นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นประโยคที่ 4 นะครับ คือ I have a toothache โอเคนะครับ คนที่ 3 น้องทีนน้องทีนเอามือคลำตรงท้อง แสดงว่าเขาต้องปวดท้องแน่เลย ปวดท้องภาษาอังกฤษก็คือ I have a stomach ache นะครับ I have a stomach ache นะครับ และสุดท้ายน้องแดน น้องแดนเป็นอะไรเอ่ย น้องแดนมีน้ำมูกไหลด้วยนะครับ เลยต้องใช้ผ้าปิดจมูกไว้ เพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นหวัดแน่นอนคำว่าเป็นหวัดภาษาอังกฤษก็คือ I have a cold ก็คือหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดู ข้อ C cat กันนะครับว่า which advice advice แปลว่าคำแนะนำโอเคนะครับ which advice ก็คือคำแนะนำไหน is for which students ก็คือคำแนะนำไหนเหมาะสำหรับนักเรียนเหล่านี้นะครับ ก็คือคำแนะนำที่หนึ่งเหมาะกับเคนหรือเปล่า หรือเหมาะกับทีนหรือเหมาะกับแดนเป็นต้นนะครับ โอเค เขาบอกว่า match the advice 5 to 8 to the students A to D above ก็คือ A B C D นะครับ <coughs> โอเค เรามาดู เรามาดูคำแนะนำของอาจารย์นะครับ อาจารย์บอกว่า take a pill ก็คือทานยาซะ หลังจากนั้น and brush your teeth every day brush and brush your teeth every day ก็คือและแปรงฟันทุกๆวันนะ อันนี้ควรจะเป็นคำแนะนำ ให้ใครเอ่ย ให้กับ Tap นะครับ ก็คือ B โอเคนะครับ ก็คือน้อง Tap T A P นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปข้อ 6 คือ take a pill and go to bed early take a pill and go to bed early โอเคนะครับ ก็คือ ให้ทานยาจากนั้นก็เข้านอนให้เร็วขึ้นสำหรับคนไหนเอ่ยสำหรับคนที่ เป็นหวัดใช่ไหมครับ โอเค ใครเอ่ยเป็นหวัด ก็คือ D dog น้องแดนนั่นเองนะครับ มาดูข้อ 7 นะครับ drink อาจารย์บอกว่า take a pill and drink a lot of water เอาใหม่นะครับ <coughs> มาดูข้อ 6 นะครับ มาดูข้อ 6 นะครับอาจารย์ คำแนะนำของคุณครูนะครับเขาบอกว่า take a pill ทานยาหลังจากนั้น and go to bed early ก็คือไปนอน ก็คือเข้านอน แต่หัววันนั่นเองนะครับ อันนี้สำหรับใครเอ่ยสำหรับคนที่ ปวดหัวใช่ไหมครับ รู้สึกปวดหัว เพราะฉะนั้นใครเอ่ยปวดหัวคือ A ก็คือเคนนั่นเอง เคน ก็คือทานยา ทานยาเสร็จก็เข้านอนซะ โอเคนะครับ ต่อไปคำแนะนำที่ 7 ครับ คือ advice ที่ 7 นั่นเองนะครับ คือ take a pill ทานยาหลังจากนั้น and drink a lot of water drink a lot of water ก็คือดื่มน้ำตามมากๆ อันนี้สำหรับใครเอ่ยสำหรับคนที่เป็นหวัดใช่ไหมครับ คุณหมอเขาจะให้ทานยาแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น advice หรือว่าคำแนะนำที่ 7 เนี่ยควรจะเป็นของน้องแดนนะครับ D dog ก็คือน้องแดนนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 8 ข้อสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่า take a pill and wash your hands before eating นะครับ ก็คือทานยาหลังจากนั้น คุณจะต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร อันนี้ควรจะเป็นคำแนะนำให้กับน้องน้องคนไหนครับ น้องคนที่ปวดท้องใช่ไหมครับ คือน้องทีนใช่ไหมครับ C คือน้องทีนนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปพี่ไทเกอร์จะพาน้องๆนะครับทำ activity ที่ 1 กับ activity ที่ 2 เพื่อทบทวนนะครับว่าเวลาเราปวดหัวตัวร้อนเราควรจะพูดว่ายังไงนะครับ แล้วก็คำแนะนำต่างๆที่คุณหมอหรือว่าคุณครูจะบอกให้เราทราบนะครับ เราก็จะได้มารู้กันนะครับ เราก็ได้มาเรียนรู้กันนะครับสำหรับ activity ที่1นะครับ เขาบอกว่าเด็กๆไม่สบายเป็นอะไร ลากเส้นจากภาพเด็กไปหาลูกโป่งคำพูดที่ถูกต้อง โอเคนะครับ น้องคนแรกนี่เป็นอะไรเอ่ยดูแล้วปวดฟัน โอเคนะครับ ปวดฟันก็คือแน่นอนคือ I have a toothache โอเคนะครับ รูปภาพที่2เป็นหวัดใช่ไหมครับ เราจำได้ว่าจากหนังสือที่แล้วนี้เป็นหวัดนะครับ ไม่ต้องเดาอะไรมากนะครับ ก็คือ I have a cold นะครับ I have a cold ตรงนี้นะครับ รูปที่3น้องหนูคนนี้ปวดหัว ปวดหัวภาษาอังกฤษก็คือ headache ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโยงไปเลยครับ I have a headache โอเคนะครับ และรูปที่ 4 สุดท้ายคือ ปวดท้องน้องหนูคนนี้ปวดท้อง เพราะฉะนั้นเขาพูดว่า I have a stomach ache โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูคำแนะนำเมื่อกี้เราพูดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ A ง่ายๆ A คือข้อ B นะครับ อ่านคำแนะนำในกรอบที่กำหนดให้ที่ 1-5 นี่นะครับ ตรงนี้แล้วลากเส้นไปยังภาพ A ถึง E ตรงนี้นะครับ ให้ตรงกันที่ตรงกันนะครับ โอเค เรามาดูภาพที่ 1 ภาพที่1ง่ายๆคือ brush your teeth นะครับ brush your teeth ลากเส้นเลยแล้วกันนะครับ brush your teeth รูปภาพที่ 2 He's eating ใช่ไหมครับเขากำลังทานข้าวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นควรจะเป็นคำไหนเอ่ยeat clean food นะครับ ก็คือข้อ 3 eat clean food ต่อไป C cat นะครับ C cat ง่ายๆ do your homework นะครับ do your homework โอเค คือทำการบ้าน รูป D D dog อ๋อ sleep แน่ ๆ เลย เพราะฉะนั้นคำนี้คือ go to bed early คือเข้านอนให้เร็วขึ้นนะครับ go to bed early และสุดท้าย wow drinks a lot of water แน่นอนก็คือต้องเป็น drink a lot of water ดื่มน้ำมาก ๆ อันนี้เป็นคำแนะนำเวลาเรารู้สึกไม่สบายนะครับ โอเค ต่อไปข้อ C cat จะเป็น activity สุดท้ายที่พี่ไทเกอร์จะพาทำใน activity ที่ 1 นะครับ ข้อ C cat เขาบอกว่า ดูรูปภาพคำแนะนำที่กำหนดให้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกคำแนะนำที่เหมาะสม ตรงนี้นะครับ ให้ เอา คำที่เหมาะสมตรงนี้นะครับ ไปเติม อย่างเช่น A B C D E เลือก คำแนะนำที่เหมาะสมตรงนี้ไปเติมลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะครับสำหรับแนะนำน้องหนูๆที่มีอาการไม่สบายนะครับโอเค งั้นพี่ไทเกอร์พาทำเลยดีกว่า สำหรับรูปที่ 1 ปวดฟันคำแนะนำคืออะไรเอ่ยคือโอเคคือ brush your teeth นะครับก็เติม A ลงไป โอเคทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับต่อไปน้องคนที่สองเป็นอะไรเอ่ย have a cold เป็นหวัดใช่ไหมครับคำแนะนำสำหรับคนเป็นหวัดคืออะไร คือ drink a lot of water นะครับถ้าน้องๆเป็นหวัดน้องๆต้องทานยาแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆนะครับก็คือ drink a lot of water ก็คือ E นั่นเองนะครับต่อไปข้อ3นะครับข้อ3น้องๆน้องหนูคนนี้ปวดหัวใช่ไหมครับปวดหัว I have a headache เพราะฉะนั้นจะต้องทานยาเสร็จแล้วทำอะไรเอ่ย go to bed early ก็คือข้อ D dog นั่นเองนะครับถ้าปวดหัวก็ต้องทานยาจากนั้นก็เข้านอนนะครับและข้อสุดท้ายข้อ 4ถ้าปวดท้องทำยังไงเอ่ย I have a stomach ache ก็คือให้น้องๆทานยานะครับหลังจากนั้นต่อไปก่อนทานอาหารเราจะต้องทำความสะอาด เราจะต้องล้างมือให้สะอาดนะครับหรือเราจะต้อง eat clean food นะครับทานอาหารที่สะอาดนะครับก็คือข้อ B boy นั่นเองนะครับจบละ